สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่คอร์ส Advanced Affiliate Marketing ที่โพสต์ไปเมื่อวานนี้นะคะ คนละอย่างกันนะคะ อันนี้ก็รอลิงก์ Affiliate จากเจ้าของคอร์สก่อน แล้วก็จะทำวิดีโอรีวิวพาไปดูใน Member ข้างในคอร์สค่ะ ก็คือคลิปนี้ไม่ใช่ที่โพสต์เมื่อวานนี้นะคะ คนละอย่างกัน อันนี้จะเป็นการสร้าง Click Funnels ชื่อโปรแกรมก็คือ The One Funnel Away Challenge แล้วก็มาดูกันว่าคร่าวๆว่า Funnel คืออะไร เขาบอกว่าก็ Funnel มันก็จะไม่เหมือนกับเว็บไซต์นะคะ แต่เพราะว่านี่สร้างมาสำหรับคนที่เกี่ยวกับคนที่โปรโมทสินค้าโดยเฉพาะ แล้วก็เพราะว่าเป็น Click Funnels เนี่ยเป็นเว็บไซต์แล้วก็ Sales Funnel ก็คือสำหรับเป็นเว็บไซต์ด้วยสำหรับขายสินค้าด้วย แล้วก็สร้างขึ้นมาซอฟต์แวร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะ ก็คร่าวๆแล้วกันก็คือเป็นสมมติว่าตรงนี้เป็น landing page landing page คืออะไร เวลาคุณใส่ username ใส่ชื่อแล้วก็อีเมลเพื่อรับของฟรีคอร์สฟรี เสร็จแล้วเนี่ย พอลูกค้าใส่อีเมลไปเนี่ย ก็จะไปที่ database ก็ไปเพิ่มที่ email list ของที่ autoresponder ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ในการใช้ในการส่งอีเมลนั่นเอง แล้วก็หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยใส่อีเมลแล้วก็ submit ตรง landing page เสร็จแล้วก็จะมาที่ sale page ถ้าที่ sale page เสร็จแล้วเราก็เป็นก็คือจะสามารถที่จะชำระค่าสินค้าได้ จะใช้ Stripe Mastercard American Express Visa ได้หมดนะคะ ก็คือเก็บเงินข่าวค่าสินค้านั่นเอง เสร็จแล้วเขาจะ upsell ก็จะมี one click upsell ที่เราคงจะเคยเห็นเวลาเขาจะมีช่องคลิกสี่เหลี่ยมบอกว่าซื้อนี้นะ แล้วก็มีราคาพิเศษถ้าเกิดว่าคุณจะสนใจสินค้านี้ด้วยเขาเรียกว่า upsell ก็เป็น one click upsell อันนี้เท่าที่ศึกษามาเนี่ย conversion rate ดีมากนะคะ แล้วก็แค่ง่ายๆ แค่เป็นแค่กล่องเป็น check box เล็กๆ แล้วก็อธิบายว่าเป็นสินค้าอะไรก็ราคาพิเศษก็แค่นี้ก็เพิ่มยอดขายได้ แล้วก็เป็น membership area ได้ด้วย แล้วก็นี้เป็นใช้ง่ายมากนะคะเรา Click Funnels เนี่ยอาจจะทำวิดีโอรีวิวว่าใช้ยังไงครั้งหน้าบอกว่าเป็น Sale Funnels ก็คือเป็นสร้างเป็นหน้าที่สำหรับขายของ แล้วก็ Smart Shopping Cart with One Click Upsell อย่างที่อธิบายให้อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ Email and Facebook Marketing Automation ก็คือใช้สำหรับการตลาดสำหรับอีเมล แล้วก็ Facebook Marketing ทีนี้เรื่องของ Email Marketing เนี่ยก็เสียดายที่ไม่ได้เริ่มเมื่อหลายปีก่อนค่ะนี้ก็มาศึกษาว่าจะทำอย่างจริงจังแล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณอย่างเฉพาะโดยเฉพาะถ้าลูกค้าของคุณเป็นลูกค้าที่ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็เนี่ยค่ะคนส่วนใหญ่จะใช้อีเมล ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็น Facebook Marketing ใช้ได้นะคะ ก็ใช้ง่ายมากแล้วก็ใช้เห็นไหม generate leads อย่างที่บอกเขาใส่ลูกค้าใส่อีเมลไป เขาก็สะสมอีเมลลูกค้าค่ะ แล้วก็ขายสินค้าได้ follow up funnel เห็นไหมคะจะเป็น Facebook Messenger ก็ได้ค่ะส่งข้อความทาง Facebook ทาง SMS ทางมือถือ อีเมล Facebook ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะจะมี squeeze page ก็คือที่ใส่อีเมล ลูกค้าใส่ชื่ออีเมล ก็ submit เพื่อรับของฟรีคอร์สฟรี แล้วก็ไปที่ sale page ไปที่ order page แล้วก็ไปที่ thank you page ตรงนี้ thank you page ของตัวเองเนี่ย อย่างที่โรงเรียนออนไลน์นี่ก็ทำเงิน 5 หลักนะคะเพิ่งใช้ได้น่าจะประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาก็เกิดว่าคุณขายสินค้า thank you page เนี่ย อย่าทิ้งว่างนะคะ เสนอสินค้าแล้วก็ upsell ให้เขาให้ราคาพิเศษเลยก็ได้ก็เนี่ยสนใจก็เข้ามาดูทีนี้ลองจะอธิบายถึง The One Funnel Away Challenge ที่เมย์เพิ่งสมัครเมื่อวานนี้นะคะ ก็เริ่มวันที่อีก 3 วันข้างหน้าค่ะ อันนี้เป็นเริ่มวันที่ 7 นะคะ 7 กันยา ถ้าเป็น time zone คุณอยู่ time zone อเมริกาก็วันที่ 7 ถ้า time zone เมืองไทยออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็จะเป็นวันที่ 8 นะคะ เกิดว่าคุณอยู่ยุโรปนี่ไม่แน่ใจลองเช็คดูนะคะ ทีนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆว่า challenge เนี่ยได้รับอะไรบ้างก็คือจะเป็นการจะสอนให้คุณสร้าง funnel sale funnel นั่นเอง แล้วก็มี 30 วันนะคะอันนี้ แล้วก็มี coaching มีเป็นแล้วก็มีหนังสือเห็นไหมคะมี challenge เป็นหนังสือมี workbook แล้วก็เกิดว่าคุณต้องการให้เขาส่งก็ได้ MP3 player ก็ได้นะ อย่างแล้วก็เป็นหนังสือเป็นเล่มก็ได้ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีให้เลือกระหว่างให้เขาส่งเป็นเล่มหรือว่าเป็นดิจิตอลของเมย์เลือกดิจิตอลนะคะเพราะว่าไม่อยากรอแล้วก็คลิกแล้วก็ดาวน์โหลด PDF ไฟล์อะไร PDF ไฟล์ก็ได้เรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครสนใจเนี่ยก็คลิกตรงนี้ค่ะ แค่ราคา 100 เหรียญแบบถูกมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้าไปอ่านแค่ไม่กี่อันก็คิดคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ แล้วอันนี้เห็นครับ Digital Only หรือว่า both physical digital อันนี้ก็ได้เป็นดิจิทัลด้วยได้เป็นเล่มด้วยนะคะ ก็เพิ่มเงินแค่ถ้าเป็นอเมริกาค่าส่ง 20 เหรียญ ถ้าเป็นต่างประเทศค่าส่ง 30 เหรียญ ก็คือได้ทั้งเป็นเล่มด้วยแล้วก็ดิจิตอลด้วย แต่ไม่เลือกอันนี้นะคะคือรู้สึกว่าจะชำระเงินได้หลายทางอยู่นะคะ ถ้าเป็นวีซ่าเป็น debit card ก็ได้นะคะ credit card ก็ได้ ทีนี้ไปดูข้างใน Members Area กันบ้างก็มีอะไรบ้างอย่างที่ขอ refresh page ก่อน หน้าแรกก็จะเป็นวิดีโอของเจ้าของ ClickFunnels นะคะคุณ Russell Brunson เขาก็จะ ก็มา ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้ ก่อนทักทาย ทีนี้ไป อันนี้มาที่ Mission Training เนี่ยคลิกตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook นะคะจะมาที่กลุ่มนี้ เมื่อวานมีแค่ 400 กว่าคนเองวันนี้มี 500 กว่าคนแล้ว อันนี้เป็นเนี่ยค่ะเริ่มมาที่ 7 แล้วก็อีเมลเขาก็จะถามเวลาเข้าร่วมกลุ่มก็จะถามจะใช้อีเมลเดียวกับที่คุณสมัคร ตรงหน้านี้ค่ะ ทีนี้ มาตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเป็นตรงนี้ค่ะเยอะมาประมาณมีอยู่ 30 คนค่ะ คือแต่ละคนก็จะสัมภาษณ์ แล้วก็มีวิดีโอด้วยแล้วก็ดาวน์โหลด 30 day plan ก็คือ 30 คนเนี่ยนอกจากได้ดูวิดีโอของที่เขาสัมภาษณ์ 30 คนแล้วก็จะได้ PDF ดาวน์โหลดไฟล์ด้วย เมื่อวานนี้อ่านไปแค่คนเดียวรู้สึกว่าจะคนนี้จำชื่อไม่ได้เป็น affiliate marketing อะค่ะจำชื่อไม่ได้ว่าคนไหน แต่แค่นั้นก็มีค่าก็คือได้ไอเดียดีๆ เยอะแล้วก็คือถูกมากนะคะ ราคานี้ ทีนี้หลังจากที่ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกตรงนี้ค่ะ คลิกตรง made with ClickFunnels คลิกตรงนี้แล้วก็จะไปหน้าที่แล้วก็สมัครใช้ฟรีนะคะ 14 วัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะ อย่าง 30 days challenge เนี่ย 30 วันใช่ไหมอันนี้คุณได้แค่ 14 วันก็ค่าใช้บริการ 97 เหรียญต่อเดือนนะคะ แล้วก็ลองใช้ดูถ้า ไม่คิดว่าไม่เหมาะกับตัวเองยังไง ก็ยกเลิกได้ทุกเวลาสมาชิกอะค่ะ ก็ไปตรงนี้เสร็จแล้วมีโบนัสอย่างที่บอกมีวิดีโอมี PDF ไฟล์แล้วก็อันอีกอันหนึ่งที่แนะนำให้สมัครก็คือ Affiliate Bootcamp เพราะว่าเมื่อคืนนี้ดูแค่ดูวิดีโอคลิปเดียวนะคะของคุณ Russell Brunson เนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ความรู้เยอะมาก ก็จะเป็นถือว่าจะเป็น blueprint ของตัวเองที่จะทำธุรกิจ affiliate marketing เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็ดูสองรอบแล้วนะคะจะกะจะดูอีกหนึ่งรอบ เพราะดูแล้วจะเป็นอะไรที่ตัวเองสนใจ แล้วก็จะเป็นการสะทำธุรกิจระยะยาวก็ค่อนข้างจะ ไม่ถือว่าง่ายนะคะ แต่ว่าเป็น
Affiliate
เรียกว่า simple ก็คือ
10,000.
simple ก็หมาย
To this day, I've never recovered
ได้หมายถึงว่าง่ายเขาจะดูรูปก็
this. Okay.
ให้เข้ามาดูว่าคืออะไรเป็นแผนผังแบบนี้
The sequence is a little different.
เสร็จแล้วอ๋อก็จะเป็น affiliate bootcamp นี้ 186 หน้านะคะ อันนี้เพิ่งอ่านไปได้แค่นิดเดียวเอง แล้วก็เนี่ยค่ะ แค่ วิดีโอสัมภาษณ์แค่วิดีโอนี้ก็คุ้มแล้วก็ฟรีนะคะ ลืมบอกไปนิดนึงแค่เข้ามาตรงนี้แล้วคลิกตรงที่เนี่ยค่ะ Affiliate Bootcamp Access แล้วก็สมัครใช้ได้ฟรีสำหรับคนที่เป็นสมาชิกก็คือเป็นสมาชิกของ Challenge นี้นั่นเอง เนี่ยให้เข้ามาดู ทีนี้ ต้องขอบอกก่อนว่า ถ้าซื้อผ่านลิงก์ของเมย์เนี่ยจะได้รับก็ซื้อผ่านตรงนี้ค่ะ Challenge เนี่ยถ้าซื้อผ่านลิงก์ของเมย์จะได้รับส่วนลดค่าคอร์ส ก็จะเป็นสินค้าทุกรายการที่โรงเรียนออนไลน์ค่ะ อันไหนก็ได้มูลค่า 3,000 บาท แล้วก็เขาเริ่ม Challenge วันที่ 7นะคะเมืองไทยก็วันที่ 8 ก็เนี่ยค่ะได้ส่วนลด 3,000 เหรียญ 3,000 บาทเนี่ยได้ถึงวันที่ 7 หรือวันที่ 8 นะคะ เกิดว่าคุณสมมติว่าคุณเข้ามาเพิ่งดูวิดีโอคลิปนี้แล้วก็สนใจก็ถ้าวันที่คุณสมัครเป็นวันที่ 9 แล้ว 9 หรือ 10 เนี่ย ถ้ายังสมัครได้อยู่ก็ได้อยู่นะคะคูปองส่วนลด 3,000 บาทก็คือให้สิทธิ์นานเท่าที่จะสามารถที่จะสมัคร Challenge นี้ได้นั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้กับคอร์สทุกสินค้าทุกชิ้นเลย แล้วก็หลังจากที่ชำระเงินแล้วช่วยส่งหลักฐานการชำระเงินมาที่ Facebook แฟนเพจ แล้วก็ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่าง แล้วก็ต้องซื้อผ่านลิงก์ของเมย์นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่าง เช่นกัน แล้วก็จะเขียนว่า One Funnel Away ทีนี้อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ Traffic Secrets เนี่ย เวลาที่คุณซื้อเนี่ยเขาจะถามว่าอัปเกรด ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือค่ะ อันนี้ไม่ใช่หนังสือ อันนี้เป็นเซต ก็จะมีหนังสือก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้หนังสือ Traffic Secrets ก็สำหรับคนที่เหมาะสำหรับคนไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจออนไลน์อะไรก็ตามก็จะต้องหาลูกค้ามาที่เพื่อจะดูสินค้าเพื่อจะมาซื้อสินค้าคุณเองเป็นหนังสือที่ดีมากๆ เพราะว่าอ่านแล้วนะคะ อ่านไปประมาณ3ส่วน4ของเล่มก็ยังอ่านไม่จบแต่ว่าได้ความรู้เยอะมากจริงๆ ก็จะทิ้งลิงก์มาให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเป็นเล่มนะคะ เป็น paperback แล้วก็จะจ่ายค่าส่งแค่นั้นนะคะ จ่ายค่าส่งแค่นั้นจะให้ดู Traffic Secrets ก็คือจ่ายค่าแค่ค่าส่งก็ฟรีนะคะ เนี่ยค่ะดีมากก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้ามาดูเนี่ยค่ะฟรี แล้วก็จ่ายค่าส่งเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นอ๋อนี่ค่าเป็นอยู่ในอเมริกาค่าส่ง 10 เหรียญ ถ้าเป็นต่างประเทศค่าส่ง 20 เหรียญนะคะ อันนี้ก็แนะนำเล่มนี้เลย เพราะว่าอ่านแล้วเนาะ ก็ขอชี้แจงว่า challenge นี้ถ้าซื้อผ่านลิงก์ของเมย์เนี่ย ได้คูปองส่วนลดมูลค่า 3,000 บาทสำหรับโรงเรียนคอร์สคอร์สไหนก็ได้ แล้วก็สินค้าชิ้นก็ได้ที่โรงเรียนออนไลน์ใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็ส่งใบเสร็จรับเงินให้ดู แล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าโปรโมทสินค้าชิ้นนี้เฉยๆนะคะ ไม่มี support ค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เพิ่งจะสมัครเรียนก็ challenge นี้เขาจะเริ่มวันที่ 7 ก็ยังไม่ได้เรียนก็พวก funnels เนี่ย ก็เป็นอะไรเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างใหม่ของตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงคุณจะส่งข้อความมาก็คงช่วยไม่ได้ค่ะ เกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อเนี่ย support ตรงนี้ติดต่อเจ้าของซอฟต์แวร์เขาก็จะช่วย ทีนี้คอร์สเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ขออภัยที่ไม่ได้ชี้แจงคอร์สเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษก็คือถ้าเกิดว่าคุณฟังภาษาอังกฤษเข้าใจก็เรียนคอร์สนี้ได้ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามคือว่าสนใจนะคะลิงก์อยู่ใน description ทั้งหมด แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ไว้พบกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ